เงินหมื่นคนทำงานล่ะครับ ไม่ให้ จะไม่จ่ายภาษีแล้ว เขาบอกว่าประมาณไตรมาส 2คือประมาณ เมษาเป็นต้นไปนะ อันนี้ฟังจากพ่อนายก รวมถึงรัฐมนตรีด้วย ไตรมาส 2มันจะเป็นกลุ่มคนอีกประมาณ15 ล้านคนซึ่งอายุ 16 ถึง 60 แล้วได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้ มีบัญชีเงินฝากในธนาคารไม่เกิน 500,000 และ มีรายได้ ที่ส่งภาษีสรรพากรเนี่ยปี666สิ ไม่เกิน 840,000 บาท ก็จะได้รับสิทธิ์นี้แต่แปลว่าทั้งหมดจะต้องลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้แล้ว ปัญหาก็คือ กรณีที่เกิดขึ้น คนไม่มีสมาร์ทโฟน คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เมื่อวานนี้บอกทำให้แน่ แต่ยังไม่ได้กำหนดเวลาเดี๋ยวถามให้คำถามแรกเลย อ้าวมาละได้แล้วขอบสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์
สวัสดีครับพี่
สสเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
คุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อตอนเลือกตั้งมาพรรคก้าวไกล
ครับ
ปัจจุบันเป็นพรรคประชาชนสวัสดีฮะ
สวัสดีครับพี่ยุทธ
เดี๋ยวขอถามเขาเรื่องนี้นิดนึงก่อน
ยินดีครับ
ได้ครับยินดี
เรื่องคนไม่มีสมาร์ทโฟนถามใจจริงจะให้ไหม
ให้ครับก็ต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบรายชื่อตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบเรื่องของความไม่มีสมาร์ทโฟนนิดนึงนะครับแล้วก็
หมายถึงยังไงตรวจสอบการไม่มีสมาร์ทโฟนคือไม่มีจริงหรือเปล่า
เปิด ก็ต้องหากลไกใช่ก็ต้องหากลไกนะครับเพราะว่าเราก็ต้องดำเนินการให้มันถูกต้องตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับหากมี คนที่ยื่นความประสงค์เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบให้มันถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของโครงการ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกระบวนการในการเปิดเนี่ยคงจะต้องมีขั้นตอนเพราะมันต้องเข้าคณะกรรมการนะครับก็ต้องรอระยะเวลานิดหนึ่งแล้วเราก็คงจะเปิดช่วงสำหรับการลงทะเบียนซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยจากการประเมินเนี่ยคาดว่าไม่เยอะแล้วครับเพราะว่า คนที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย
น่าจะอยู่กลุ่มหนึ่ง
ถูกต้องโดยมากก็เป็นกลุ่มเปราะบางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนมากคือได้รับเงิน สิทธิ์ 10,000 บาทไปผ่านทางระบบพร้อมเพย์เรียบร้อย นะครับ 14.5 ล้านคน นะครับก็คาดว่าจะไม่มีตัวเลขที่มีนัยสำคัญมากนัก ครับ
ไม่มีตัวเลขกลมๆที่คาดไว้
มันคาดไม่ได้มันประมาณการครับแต่ว่าพูดไปก็เป็นเกสมันก็เป็นการคาดการคาดเดานะครับมันไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนขนาดนั้น
แต่ให้แน่ๆ
แน่นอนครับก็ยังเดินหน้าอยู่ครับ
ทำไมไม่ลงเปิดลงทะเบียนอย่างที่เคยประกาศเอาไว้
เราก็เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนอยู่ครับแต่ว่าด้วยกรอบกฎหมายนะครับต้องเข้าใจว่าโครงการที่เป็น Digital Wallet จากรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยโดยสภาพบังคับมันไม่มีเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเริ่มใหม่ในรัฐบาลของแพทองธารซึ่งโครงการที่เราทำมาทั้งเฟส
รัฐบาลแพทองธาร
1 และเฟส 2เนี่ยก็เป็นโครงการใหม่ที่ดำเนินการโดยรัฐบาลของแพทองธารโดยเด็ดขาด
ก็หมายความว่า100เฟส 2จบก่อน
ทำช่วงห่วงเวลาอาจจะมีความเฟส2จบแน่นอน <laughs> เฟส2มันเหลืออีก3 วัน5วัน
คือวันนี้หลายท่านเข้าไปเช็คแอปทางรัฐแล้วได้แล้ว
ครับ ครับใช่ครับแต่เฟส3เนี่ยซึ่งเรากะว่าไตรมาส2เนี่ย ช่วงเวลาแห่งการลงทะเบียนอาจจะมีความเหลื่อมความคร่อมกันอยู่ตรงนั้นเป็นไปได้
แต่ว่าเฟส3เนี่ยคือกลุ่ม 16 ถึง 60
ครับ
ที่ลงทะเบียนแอปเอาไว้และเข้าเกณฑ์คุณสมบัติเรื่องรายได้และเงินฝากถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยยังไงก็เป็นดิจิตอลวอลเล็ต
ถูกต้องครับ
ไม่เป็นเงินสดอีกแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับระบบ
แต่คนไม่มีสมาร์ทโฟนมันจะเป็นกรณีอีกแบบหนึ่งเพราะเขาไม่มีสมาร์ทโฟนไง
ใช่ครับ ตรงนั้นกำลังคุยกันอยู่คุยกันในรายละเอียดว่าเราจะดำเนินการอย่างไรขอเวลาให้ทางคณะกรรมการได้มีเวลา ดูรายละเอียดให้รอบคอบนิดนึงนะครับเราจะมาชี้แจงอีกทีว่ากระบวนการเป็นอย่างไร
เฟส3ตรงนี้เนี่ยถึงตอนนี้ชัดแล้วใช่ไหมว่าระบบจะไม่มีปัญหา จะทดสอบปลายเดือนกุมภา
ก็ต้องรอให้มีการทดสอบก่อนครับเรามีความเชื่อมั่นครับเพราะระบบนี้ไม่ใช่ระบบอะไรที่มันหวือหวาขนาดนั้นไอ้ระบบไอ้ payment system เนี่ยมันก็เรียนด้วยความเคารพว่ามันก็มีกระบวนการที่ทางธนาคารพาณิชย์ทางใครต่อใครก็ดำเนินการเป็นเรื่องปกตินะครับมันไม่ใช่ระบบที่เราไปเริ่มจากศูนย์หรือว่าเริ่มจากอะไรที่มันไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็มีความมั่นใจว่าจะเป็นระบบที่ สามารถ handle ได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกระบวนการในการทดสอบกระบวนการในการทำอาจจะต้องมี sandbox ไหมอาจจะต้องมีอะไรไหมเนี่ยตรงนี้มีความสำคัญเพราะว่าอย่างไรก็ตามมันก็คือเม็ดเงินนะครับพอเม็ดเงินเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการใช่มันพลาดไม่ได้ครับ
มันพลาดไม่ได้ ถ้าไม่พร้อมอาจจะเลื่อนอีกสิ
ตอบอย่างนั้น
ก็ได้
ก็ได้แต่ว่าคงไม่ครับ <laughs> เราก็ต้องยึดกรอบเวลาเราเชื่อว่าทำทันครับในไตรมาส2ก็กว้างอยู่ครับ
ไตรมาส2คือเมษาพฤษภามิถุนา
ใช่ครับก็มี3เดือนก็กว้างอยู่
เร็วสุดอาจจะเป็นมีนา
เร็วสุดอาจจะเป็นปลายมีนาต้นเมษา
เร็วสุด
ครับ
ไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเป็นไปได้ไหมทำให้จบไปในคราวเดียวกับเฟส3ไปเลย
ต้องดูระยะกรอบระยะเวลาอีกนิดหนึ่ง นะครับผมไม่อยากที่จะให้คำสัญญาที่มันอาจจะผิดพลาด ครับ
ต้องยอมรับนะจำนวนหนึ่ง ตอนนั้นอาจจะไม่ลงทางลัด <coughs> มีสมาร์ทโฟน
ครับ
แต่เกิดความไม่เชื่อมั่น หรืออาจจะเกิดความหมั่นไส้ แต่ตอนนี้เห็นว่าคนอื่นได้ก็อยากจะได้ก็จะเข้ามาสวมการไม่มีสมาร์ทโฟนใช่ไหม
อาจจะเกิดขึ้นได้แต่อย่างที่ได้เรียนเนี่ยมันก็อาจจะมีความจำเป็นจะต้องตรวจสอบในเรื่องของการมีหรือไม่มี
ว่าคุณไม่มีจริงหรือเปล่า
นะครับ ใช่เราจะพยายามหากลไกอยู่กำลังคุยกันอยู่ในเรื่องของกลไก
เพราะฉะนั้นบทสรุปคือให้แน่ไม่มีสมาร์ทโฟนแต่ขอตรวจสอบคุณสมบัติตามกฎหมาย
ครับ ใช่ครับ
เพราะบอกแล้วว่าไม่มีก็คือต้องไม่มี
ครับ
เป็นว่าชัดเจนนะกรณีเงินหมื่นนะ แล้วก็คุณโรม
ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมรายได้คุณเกิน
<laughs> น่าจะไม่มีสิทธิ์ฮะ
ฮะ
น่าจะไม่มีสิทธิ์ครับ
ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม
ครับครับ
มีคนใกล้ชิดมีสิทธิ์บ้างไหม
ภรรยาผมไม่ได้มีสิทธิ์อยู่แล้วภรรยาผมเป็นต่างชาตินะครับ
เออ อืม
เข้าใจว่า
มันต้องมีอยู่แล้วญาติพี่น้อง
มารดาผม อาจจะมีครับแต่ว่าไม่ได้ไปถามหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่ามารดาก็คงไม่ได้ไปลงทะเบียนอะไรทำนองนี้
มีอยู่แล้วครับ ครับ ครับ
อ่ะถามเพื่อคือบังเอิญไม่มีสิทธิ์แม่งก็จะถามว่าจะเอาไหม
<laughs>
ฮะบังเอิญไม่มีสิทธิ์
คือผมว่ามัน อันนี้ถ้าพูดในมุมประชาชนผมว่าคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องสิทธิ์เนาะแล้วก็เขาก็มองว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเงินของประชาชน
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยในสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่คนมาปรึกษาผมหรือถามผมผมว่าก็ลงไปเลยนะครับ
อืม
มันก็เป็นสิทธิของประชาชนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย
อืมอืม
ผมก็คิดว่าก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
สุดท้ายคือเงินประชาชน
มันคือเงินประชาชน
มันก็คือสิทธิ์แล้ว
ใช่ฮะก็คือเงินของพวกเราแหละครับซึ่งรัฐบาลก็ต้องบริหาร
เออ
เงินก้อนนั้นนะครับไปตามแนวทางนโยบายที่รัฐบาลได้หาเสียงเอาไว้กับประชาชน
อืม อืม อืมอืม
ส่วนเมื่อเรารับไปแล้ว เราจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือเราจะไม่รับก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนแต่ละคนได้อยู่แล้ว
อ่ะ